สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักและแฟนๆช่องกูรูพาเฮงทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ช่องเล็กๆ ที่ตั้งใจแบ่งปันแนวทางตัวเลขจากข้อมูลและสถิติต่างๆ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจค่ะ เราเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธและศุกร์ของทุกสัปดาห์นะคะ ใครที่แวะมาใหม่ก็กดติดตามได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆ วันนี้แอดมาพร้อมกับแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 แต่ก่อนจะพาเพื่อนๆไปดูเลขเด่นประจำงวดนี้ แอดขอพาทุกท่านย้อนไปดูผลรางวัลของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่ผ่านมา เลขที่ออกก็คือเลข 102 206 นะคะ 3 ตัวท้ายออก 206 2 ตัวบนออก 06 2 ตัวล่างออก 22 นะคะ แต่ถ้าเราดูจากผลรางวัลของกลุ่มเลข 6 ตัวแล้ว 2 ตัวล่างจะเป็น 10 นะคะ ก็ต้องขอเรียนตามตรงนะคะว่างวดที่แล้วแนวทางที่แอดเน้นให้ไว้ก็คือเด่น 7 และรอง 8 นะคะ และตัวเจาะทั้งกลุ่มเลข 3 ตัวที่แอดให้ไปนั้นนะคะ ก็พลาดหมดเลยนะคะ แอดก็ต้องยอมรับตามตรงค่ะว่างวดที่แล้ว วิเคราะห์พลาดจริงๆนะคะ ใครที่ตามแนวทางและผลไม่เป็นไปตามคาด แอดต้องขออภัยอย่างจริงใจเลยนะคะ และในขณะเดียวกันแอดก็ต้องขอขอบพระคุณทุกกำลังใจจากแฟนๆที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าผลรางวัลจะออกมาแบบไหนก็ตาม บางงวดอาจจะมีตัวเลขที่พลาด แต่แอดก็จะพยายามวิเคราะห์แล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ การใช้วิจารณญาณจึงสำคัญที่สุดนะคะ แอดขอย้ำอีกครั้งนะคะว่า ตัวเลขที่แอดนำเสนอทุกครั้งเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถรับประกันผลได้ 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และพิจารณาอย่างมีสตินะคะ และบางทีมันก็ขึ้นอยู่ที่ดวงของแต่ละคนประกอบกันด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องกูรูพาเฮงไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้มีแรงทำคลิปดีๆ มาแบ่งปันกันต่อไปนะคะ และถ้าเพื่อนๆรับชมจนจบแบบไม่กดข้ามโฆษณา ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งน้ำใจสำคัญเลยค่ะ และจะได้นำรายได้นั้นมาต่อยอดในการพัฒนาแนวคิด และก็ทำคลิปดีๆให้ยิ่งขึ้นไปนะคะ ในช่วงนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนกันแล้วนะ ฝนตกแทบทุกวันค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ใครที่ไม่สบายแอดขอให้กำลังใจหายไวๆนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะคะว่าแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 จะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 4 กรกฎาคม 2568
ขอบคุณที่รับชมค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ